อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่กันในเกม Fly นี่ก็คือเกมเที่ยวบินนั่นเอง เกมเนี้ยผมหามานานมากเลยอะเกมเนี้ย Fly มาจากเกมจากมาในเว็บไซต์อะชื่อมันชื่ออะไรเนี่ยแต่จำไม่ได้แต่เกมเนี้ย บอกเลยว่าเกมอะมาจากใน PC 100%มากเลย มาจากใน PC ซึ่งมาจากในเว็บไซต์มาจากใน PC นั่นแหละแต่ว่าเกมเนี้ย หานานมากเนี่ยเกมเนี้ยหา เกมเนี้ยพี่หานานมากเลยตั้งอยู่เกมเนี้ยมันอยู่มานานในเว็บไซต์นี้เกมเนี้ยสัก8 ปีไม่ได้มั้งเกมเนี้ยผมหามานานโอ้ตื่นเต้นเลยกับพี่จะได้มากลับมาเล่นเกมอันนี้อีกครั้งหนึ่งก็มาดูกันเลยว่า จะเหมือนเดิมหรือไม่ก็มาดูกันเลยดีกว่า Let's go งั้น ไปเลย Let's go วันนี้วันคริสต์มาส เกมนี้นี่คือเด็กสาวน้อยคนแรกที่เป็นคนส่งกระดาษ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เด็ก แม่มาแล้วมอบของขวัญให้ลูกคนนี้นี่คืออยู่ข้างบ้าน แต่เด็กคนนี้ เขียนจดหมายไปส่งถึงสตาร์ก็คือน่าจะเพื่อนไม่กับแม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเกมกระดาษ นี่แหละบอกเลยชอบมากเลยเกมเนี้ย ไม่มีใคร เคยเล่นหรอกไม่มีใครรู้จักหรอกอาจจะมีคนมาสืบทอดมาเล่นเกมนี้แหละ มาดูกันเลยดีกว่า เกมอ๋อลืมไปเราเป็น ดูนะ เนี่ย เขาเราเป็นเขาลดเสียง ถ้าเสียงไปขออภัยด้วยนะครับลองดูดิ วิวว้าว อ๋อโอเคเก็บดาว Speed up ว้าว นี่คือจุดเริ่มต้นเองนะ เห็นไหม ง่ายๆเองแค่ลาดกระดาษง่ายๆเดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง อ๋อเลือกจริงด้วยเนี่ยดูนี้นะ มันจะบอกไอเนี่ยว่าไปถึงกี่เมตรแล้วเกี้ยตอนแรกไม่เห็นเดี๋ยวเอาใหม่รอบ ตอนนี้ขอซื้อช็อปก่อนซื้อช็อปก่อนแป๊บ เห็นไหมมีให้ซื้อช็อปนี่คือเราเก็บได้เลยคือ จากที่เรา บินไปเมื่อกี้นี่แหละแต่เดี๋ยวซื้อนี่ก่อนเริ่มจากอันไหนดีเอาคนนกมาวิวก่อน ซึ่งจะบอกว่าการซื้อของคือจะต้องใช้เงินจากตอนที่มันบินนี่คือตอนที่ลากบินเนี่ยเห็นไหมเราต้องเก็บ อุ้ยบอกเลยว่าคือต้องอัพเยอะๆนะคือมันจะดีมากและสนุกมากเลยถ้าไปถึงตอนจบอะ โอ้โห happy ending จริงพี่เคยเล่นมาแล้วจริง จริงๆนะลองไปหา search ดูก็ได้ในชื่อไฟล์ละมันจะมีเกมหนึ่งอะชื่อไฟล์มันเป็น จากเกมหนึ่งเนี่ย มีคนเคยเล่นจนจบแล้วพี่ก็เคยเล่นจนจบแล้ว เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบ ถ้าขออภัยเดี๋ยวดูนะ นี่คือพี่แตะนิ้วแล้วนะนี่คือแตะนิ้ว นี่คือดูตรงภูเขา แล้ว speed แล้วก็ขึ้นดูนะแล้ว มิว เห็นไหมง่ายจะแล้วก็พอไปไกลคือมันจะได้เก็บเงินมาเพิ่ม เห็นไหม เห็นไหม และเป็นวันกับ เงินเป็นวันอะไรนี่แหละ คือจะต้องไปให้ถึงสุดอ่ะคืออันนี้คือจุดเริ่มต้นเองอ่ะโอ้ เล่นอีกเหรอเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีกสนุกสนุกเกมนี้พี่ชอบมากเลยบอกเลย วิว จะถึงไปเนี่ย วันที่3เนี่ยต้องให้ถึง 1,000 เมตร 1,000 เมตรนี่คืออันนี้คือไกลเลยนะ คือถ้าเล่นไปจน คือด่านอันนี้เป็นแค่ด่านแรกเองนะคือต้องไปถึงตามกำหนดของระยะการเมตรอะไรเซนติเมตรอะไรนี่แหละ แล้วมันไหนมันจะถึงเนี่ย ฮัลโหล ทำไปเรื่อยๆถ้าถามว่าถ้าสมมติ ว่าคุณไม่ได้เติมอะคือแต่ว่าถ้ามันจากในเว็บไซต์ชื่อมันอะไรไม่รู้หรอกจำไม่ได้คือมันจะ คือเติมคือพี่ครั้งก่อนเคยเติมรวดเดียวคือแต่มันหนุกดีนะเอ้ยบังคับวิ เฮ้ยมาแล้วโอเคอันที่3โอเค โอ้บังคับอ๋อโอเคเขาบอกว่าอ๋อโอเคดูดิ อ๋อ โอเคโอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว แล้วมันอะไรจะถึงเนี่ยมันคือวันตามกำหนดโอเค เฮ้ย เขาไม่ได้ทำ เออกี้ เครื่องบินไอ้เนี่ย ไอ้สีฟ้าๆนี่คือมันจะให้ คือถ้าไปโดนแตะปุ๊บ คือมันจะไปเร็วขึ้น ได้ไปเลย เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูนะ เห็นไหมมัน ไปเร็วๆขึ้นอ่ะคือมันจะบินขึ้นมันหน่อย ก็โอเค โอเคต่อไปก็คืออัพ การจับมือให้มันแบบว่าไปเร็วขึ้นหน่อย คือให้มัน เนี่ยเห็นไหมหรือจะให้ซื้ออันนี้ก็ได้อันนี้คือจะให้ไปไฟเร็วขึ้นแต่ขออันนี้ก่อน อย่า สักอัพให้ถึง ตรงอันนี้พอนะ150พอก่อน แล้วก็ พอจบคลิปก็ให้คุณไปเล่นเองแล้วกัน <laughs> เล่นถ้าเล่นในโทรศัพท์นี้พี่เล่นกว่าจะจบเล่นนานกว่าจะจบไปถึงหลายหลายด่านเลยนะบอกเลย โอเคเริ่มแล้วนะ Ready go วู้ไปเร็วขึ้นแล้วโอ้ย บอกเลยไม่มีขับบังคับเนี่ยคุณ ถึงมันจะลำบากนิดหนึ่งคือมันยังไม่มีพ่นเห็นไหมนานแล้วพี่ก็ลืมแล้ว บินสูงสูง โอเค อุ้ย ได้อัพบินให้บินเร็วขึ้นคือมันจะมีพับสองอันสีแดงถ้าเป็นกระดาษสีแดงคือมันจะให้บินเร็วขึ้น โฆษณาเป็นดีดีจริง มาแล้ว ต่อไปก็อันนี้เนี่ยคือให้มันบินสูงขึ้น แต่เอานี่ก่อน ซื้อเลย แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆยาวๆดูนะนี่คือเราอัพแล้วนะอัพเกียร์เป็นไฟเกียร์ แล้วดูนะ เห็นไหม สุดยอดแต่ว่ามันจะมีคำจัดนะ เห็นไหมไฟหมดเห็นไหม ว้าว เห็นไหมเท่เน่ และใบไก่ ดูดิเห็นไหมปกติเราจะ บินไปช้าๆแต่นี่มาเร็วขึ้นละ เห็นดูดิ ต่อไปอันนี้อันสุดท้ายอันนี้เลยเนี่ยคือข้อดีมากเลย คือไม่รู้อะไรนะผมจำไม่ได้คือเล่นมาแล้วอันนี้เห็นไหม จำได้ว่ามันมีให้ซื้อด้วยใช่ปะ อ๋อ หุยมันเยอะ ลืมไปไอเนี่ย มันไม่หมดเท่านี้นะคือมันจะให้อัพกระดาษด้วย เนี่ยเห็นปะเห็นไหมมันไม่ใช่แค่อันเดียวตอนแรกพี่นึกว่ามันมีอันเดียว คือมันจะมีแค่นี้ แต่น่าจะมีอันนี้ก่อนเนี่ยเห็นไหมมันกับ เฮ้ย แหม ไหนๆก็มาละ เปลี่ยนสีบ้างนี่คือเราสามารถเปลี่ยนสีได้สีอะไรก็ได้คือ แล้วแต่ของคุณคุณจะสีอะไรก็แล้วแต่ โอ้แต่ชอบสีขาว เอา สีแดงดีกว่าและคือนี่และนี่คือจดหมายของหลายประเทศ อันนี้คือยกตัวอย่างก่อน เห็นไหมเป็นลายแล้ว สวยเลย จ้าจริงเห็นไหมมันมีอะไรข้อดีเยอะเลย แล้วถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยแบบธรรมดาเนี่ยโอ้สวยสวยเหมือนกันนะเอาธรรมดาเนี่ยสวยละไปแล้วมันเริ่ม อีกรอบหนึ่ง บินมาเลยเพื่อน <laughs> เราต้อง up skill up ดาบหัวให้มันเยอะๆต้องซื้อ เฮ้เดี๋ยว รอไปเรื่อยๆ <laughs> แต่หนุกดีนะบอกเลยเกมเนี่ย ใครไม่ลองไม่เล่นก็ไม่รู้หรอกเชื่อดิ ไกลแล้วไกลแล้วครึ่งทางแล้ว ตอนนี้ขอ up skill ก่อน โอเคมาแล้วนี่คือใบพัดไอใบพัดไอพัดลมเมื่อกี้เนี่ยคือมันจะให้มันไปบินเร็วขึ้น นี่คือโอ้นี่ดาวคือจะให้ นี่ถ้าคือเก็บดาวคือถ้า up ดาวคือมันจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาหน่อย อันนี้บินร่อนดีกว่าคือให้มันบินร่อนไปเร็วๆขึ้นคือมันจะให้ไม่ให้มันลงได้ พี่ขอเล่นนานๆสักนิดหนึ่ง บอกเลยคิดถึง โอ้ไปไกล ดูพี่ปล่อยมือละ ตอนแรกมันไม่ได้กด ขึ้นไปแล้ว yes ดูดิ เห็นไหมโอ้ยเยอะ yes อัพอันนี้ปุ๊บ เอ้ย โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมมันบินไปแล้ว เฮ้โอเค ไปพัดไอ้นี่ไว้ทีหลังก็ได้เพราะว่ายังไงก็ต้องเก็บอยู่ดี เอานี่ก็แล้วกันอะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว น่าจะถึงละถึงแล้วล่ะเชื่อ เรามาไปหาส่งจดหมายแล้วนะชิวเรียบร้อย ถึงแล้วล่ะชัวร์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 ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว ใช่ไหม yes ถึงแล้วเย้ ข้าวข้าวสุข้าวศีล ตื่นเต้น อ๋อคือส่งข้อความไป หาน้องเนี่ยโอ๊ยโอ้โหเจ็บ โอ้ เลือด <laughs> คือส่งจดหมายใครไม่รู้ และทีนี้ก็ส่งจดหมายไปที่ปารีส อู้ เอ้ เห็นไหม จบแล้วเห็นไหมแล้วก็ขออัพเวลาแป๊บหนึ่ง ฉลองอัพเลเวลแล้วก็คงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็ชื่อเกม Flight เที่ยวบินก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน บ๊ายบายบ๊ายบายจ้าครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบาย